งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ขอรวมใจมอบให้ด้วยซาบซึ้ง เพื่อตาตึงเพชรงามเลอล้ำค่า การเกษียณผันเปลี่ยนหมุนเวียนมา ถึงเวลาเรือจ้างวางไม้พาย ล้วนสรรสร้างผลงานเป็นประจักษ์ เอกลักษณ์แต่ละท่านนั้นหลากหลาย ความเป็นครูอยู่คู่มิผ่อนคลาย ทั้งจิตกายตั้งมั่นในความดี เป็นดั่งดาวพาวระยับประดับจิต คอยส่องทิศส่องทางสว่างสี ครูจเล ครูศิริลักษณ์ ครูปราณี สามท่านนี้คือปูชนียบุคคล
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่างคนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกขีดข้าง โอ้เหนื่อยมาแส
นาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิต ใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
สำหรับเทศกาลในช่วงของการเกษียณอายุของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้นะคะ สำหรับในฐานะของผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนวัดบางปากปีนี้ถือในในส่วนตัวของผอ.รู้สึกใจหายนะคะที่มีบุคลากรที่เกษียณอายุถึงสามท่าน แล้วก็ทั้งสามท่านเป็นบุคลากรทรงคุณค่าของโรงเรียน ที่หายไป มีส่งผลกระทบกับการจัดการเรียนการสอนนะคะอย่างอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้รับอัตราคืนในเร็วๆนี้ สำหรับถ้าให้พูดถึงผู้เกษียณอายุทั้งสามท่านนะคะเริ่มตั้งแต่ท่านแรก พี่ป้อมคุณครูปราณีกะลำพบุตร ซึ่ง ตัวผอ.เองเนี่ยเพิ่งมาอยู่ที่นี่เกือบจะครบห้าปีแล้วนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวก็ได้รู้จักมาคุ้นกับทั้งสามท่านเนี่ย มามาก่อนนี้แล้วก่อนตั้งแต่มาอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะพี่ป้อมเป็นคุณครูประถมชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ร่วมงานกันเต็มๆเลยก็คือเกือบเกือบจะห้าปีนะคะก็ พี่ป้อมเนี่ยเป็นน้ำเย็นนะคะถ้าพูดถ้าเปรียบก็เป็นน้ำเย็น เป็นครูใจดีนะคะเป็นที่รักของนักเรียนแล้วก็เป็นที่รักของน้องๆนะคะเป็นน้ำประสานทองนะคะเป็น คุณครูเป็นพี่ที่คอยให้กำลังใจนะคะทั้งทั้งผอ.เองทั้งน้องๆในโรงเรียนนะคะคอยปลอบประโลมเวลามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนก็จะได้กำลังใจดีๆจากพี่ป้อมเสมอเพราะว่าพี่ป้อมเป็นนักสู้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ว่าก็ใช้การดูแลตัวเองใช้การวิ่งมาบำบัดมา รักษาตัวเองแล้วก็รวมทั้งยังชักชวน น้องๆนะคะได้ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองจนทำให้ ในวัยหกสิบของพี่ป้อมยังแข็งแกร่งแล้วก็ มีพลังที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะดูแลครอบครัวไปอีกนานนะคะสำหรับพี่ป้อมเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ในใจผอ.เสมอ ท่านต่อไปนะคะ ก็คือ พี่ตาคุณครูศิริลักษณ์ จงวัฒนารักษ์นะคะถ้าเกิดว่าให้ผอ.ให้คำจำกัดความผอ.จะให้คำจำกัดความคุณครูป้าตาว่า คุณครูกระดาษทรายนะคะตลอดเวลาที่ ได้ร่วมงานกันในฐานะเพื่อนร่วมงานนะคะก็ได้ พบว่าพี่ตาเนี่ยเป็นคนเป็นคุณครูที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจสูงที่จะพัฒนาผู้เรียนอยากให้เด็กในที่ตัวเองสอนเนี่ย ได้ดีและมีความรู้ทัดเทียมกับคนอื่นแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ ทำทุกวิถีทางที่จะ ให้นักเรียนได้ได้เรียนรู้ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยจะมีความจะต้องกระทบกระทั่งจะต้องขัดใจกับผู้ปกครองนักเรียนไปบ้างนะคะด้วยความเข้มงวดด้วยความอยากจะให้ก่อให้เกิดระเบียบวินัยนะคะก็ เป็น ด้วยความเป็นหัวหน้าสายชั้นด้วยนะคะก็ทำให้ ความเข้มข้นนะคะเข้มแข็งแล้วก็ดูแลเรื่อง ผลการเรียนเรื่องผลการสอบ เอ็น ที เนี่ยอยู่ในระดับสูงกว่าระดับชาติทุกปีด้วยความเข้มแข็งเข้มงวดนะคะความเอาใจใส่นะคะเป็นเป็นหลักทางวิชาการในชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะคะคุณครูป้าตาก็ยังแข็งแรงนะคะในวัยหกสิบปีนี้ก็ยังเข้มแข็งนะคะดูแลเป็นพี่ของน้องๆนะคะดูแลเอาใจใส่นะคะเป็นอาเสาหลักทางฝั่งประถมต้นเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับ อีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายก็คือคุณครูเจเลแย้มเนตรนะคะ พี่เจเลนี่ก็โดยตำแหน่งทางราชการตามอย่างเป็นทางการก็คือพี่เจเลเป็น ผู้ช่วยผู้อำนวยการ นะคะพี่เจเลเนี่ยเป็น ในในความรู้สึกของผอ.เนี่ยเป็นที่พึ่งนะคะเป็นที่ให้เอาหลังพิงเพราะว่าพี่เจเลเป็นครูผู้ใหญ่ที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะแล้วก็ เข้าถึงชุมชนรู้จักชุมชนเวลามีงาน อะไรก็แล้วแต่ในชุมชนเนี่ยพี่เจเลจะเข้าถึงจะบอกผอ.อันนี้ไปงานนี้นะครับคนนั้นอย่างนี้คนนี้บวชคนนั้นแต่งคนนี้ตายอะไรเงี้ยก็ชักนำผอ.ไป ร่วมกิจกรรมเพื่อให้คุ้นเคยกับชุมชนแล้วก็ เป็นเอนไซโคลพีเดียในเรื่องของนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนเพราะว่า ทำหน้าที่ของนายทะเบียนนะคะ รู้จักนักเรียนแล้วก็รู้จักผู้ปกครองนักเรียนเกือบทั้งโรงเรียนเพราะว่าต้องผ่านมือครูเจเลทั้งสิ้นเพราะว่าครั้งแรกที่เข้าเรียนต้องผ่านมือครูเจเลนะคะพี่เจเลเป็นที่ปรึกษานะคะไม่ว่าจะมีเรื่องรุนแรง มีเรื่องขัดแย้งหรือว่ามีปัญหาอะไรที่มากระทบกับ โรงเรียนนะคะก็จะได้ให้คำแนะนำที่ดีนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจ ไปเคียงข้างกับผอ.เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นในในปีนี้เนี่ยสามสิบกันยาปีนี้นะคะถ้าถามว่าคนที่จะสะเทือนใจที่สุดน่าจะเป็นน่าจะเป็นผอ.นะคะเพราะว่าขาดเสาหลักทั้งสามคนนะคะที่จะ เกษียณอายุไปก็จะ หมด ภาระในเรื่องของการปฏิบัติการสอนนะคะแต่ว่าอีก ในใจหนึ่งก็ ยินดีนะคะร่วมยินดีกับทั้งพี่ทั้งสามที่เดินทางมาสู่ถนนสายที่หกสิบอย่างสมภาคภูมินะคะ ไม่มีประวัติด่างพร้อยในประวัติการรับราชการแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถสร้างคุณูปการให้กับการศึกษาของโรงเรียนนะคะแล้วก็เป็นที่จดจำนะคะเป็นที่ตราตรึงของทั้ง พี่น้องเพื่อนร่วมงานทุกๆคนรวมถึงนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนถึงแม้ว่าในปีนี้เนี่ยงานเกษียณของเราจะจัดแบบมินิมอลเล็กๆไม่ได้ไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับลูกศิษย์ศิษย์เก่าหรือว่านักเรียนได้มาร่วมกิจกรรมได้แต่ว่าเชื่อ ดิฉันเชื่อนะคะว่า ลูกศิษย์ลูกหาของของคุณครูทั้งสามท่านนี้จะส่งกำลังแรงใจนะคะ ร่วม มุทิตาจิตให้กับทั้งสามท่านให้ใช้ชีวิต ในวัยหลังเกษียณนะคะอย่างสงบมีความสุขแล้วก็ประกอบไปด้วยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่างที่ท่านได้ดูแลรักษาตัวเองมาตลอด ในนามของผู้บริหารโรงเรียนนะคะเป็นตัวแทนของน้องๆในโรงเรียนทุกคนขอ อำนวยพรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยดลบันดาลให้พี่ทั้งสามท่านนะคะประสบแต่ความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่เข้มแข็งแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องๆตลอดไป ขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน รู้ไหมยังมีใคร คิดถึงเธอสุดขอบฟ้า แสนไกล ส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธอเจอเจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันนั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไรก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หรือไร อยู่กับใคร
เอาใหม่เอาใหม่
ค้างไว้
ค้างไว้ค้างไว้ก่อนครับ
ทุบเลย
ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง
เป็นหนึ่ง หันหลัง
ค้างไว้ก่อนค้างไว้
ต้องหยุดไหมหรือต้องฟัง
ต้องค้างไว้
ค้างไว้ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ชี้ฟ้า